สวัสดีครับ
เอาเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีอีสานในบางกอกครับ มื้อนี้ก็อยู่กับพรานเหลือคือเก่าครับผม ได้เนื้อมาครึ่งโลครับ
พัน พันเดียว
สีก้อยครับสีก้อย ครับผัก มีผักอย่างนี้เรียบร้อยหมดเลยครับผม
อืม
นี่ครับเตรียมวัตถุดิบตับเครื่องใน
ครับเรียบร้อยแล้ว
ครับผักกิโลครับรอหั่นผักครับผม เนี่ยพี่น้อง ผักซี่ปลูกเองครับผักซี่เนี่ยมันงามนะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ของแท้
ครับของเนี่ยครับอยู่กับผ้าเหลือครับง่ายๆอยู่ในบางกอกครับผม ครับผ้าเหลือ กะพอดีครับหนึ่งเขาเหมือนกันครับ หนึ่งเขาแล้วครับ มาเขาไว้มันขึ้น ครับ นี่ครับ หนึ่งเขาไว้ฮ้อนๆเลย ครับ ที่เด็ดครับ นี่ครับ ผักกระเดา ลวกน้ำ
ขึ้นแล้วขึ้นเลยได้แล้ว
ครับ ครับ เตรียมผักเตรียมนี่ครับผม
ต้นหอม
เนื้อมะเขืองโลครับผม
เอ อ
นี่ครับผ้าเหลือ ครับ เพิ่นก็มีโอกาสกับนี่นะครับบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันครับบ้านไกลเรือนเคียงครับ มันอยู่วันหยังกับมาเฮ็ดน้ำกินน้ำกัน ครับผม ครับผมมีหยังมากมายครับ ที่อีสานในบางกอก บักกรูด ไป
พี่ใบมะกรูดใส่แล้วพี่
ไปบักเวอร์บางหยังก็เฮาก็หา บ้านบ้านเฮานี่นะครับในบ้านเฮาเราปลูกไว้ ครับพี่น้องครับ สูตรของฟ้าเหลือครับเพิ่นเคยขายลาบขายก้อยมาครับ เลยตอนนี้ผันตัวเองว่า เป็นหัวหน้าครับรปภประจำหมู่บ้านครับผม
อันนี้ก็
ผักกระเดาครับลวกไว้แล้ว ลวกไว้ว่า นอกน้ำเย็นไว้ครับผม ครับ เดี๋ยว
อีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
ครับ สุดยอดเลยครับมันบาทในบางกอก
ฟังบ่ ฟังเพลงบ่เอ้ยฟังเพลงอันนั้นนำบ่ เต้าไงบ่
บ่ได้ ห้ามร้องมันลิขติดลิขสิทธิ์ว่านะเฮายูทูบเบอร์
นี่แต่สิทธิ์ เออ
ยูทูบเบอร์เฮาห้าม ห้ามมีเพลงออกมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเฮาบ่ถึงล้านซับเด้ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็สิพยายามทำคลิปดีออกมาครับผม ครับงามๆเลยครับเนี่ยครับผ้าขี้ริ้วย่างคักเลย
อืมผ้าขี้ริ้วบ่ทันได้ล้างเลย
ครับ ครับสุดยอดเลย เครื่อง เครื่องอย่างเฮา
เคียงสั่งมาจากสนามบินหนองงูเห่า
อ่า ครับเครื่อง ตับ ซอยผักซอยหยังไว้ครับผม
เริ่ม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เติมเกลือจักหน่อย ใส่เลือดใส่เพียเข้าไปครับผมสุดยอดเลยครับ นะครับหั่นเครื่องหั่นหยังไปเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวกูก็หั่นมาแล้ว
ครับ เมนูยอดฮิตเลยครับคนอีสานบ้านนอกครับ กินมาแต่น้อยแต่ใหญ่ครับ
บ่ตายหนีจาก
ครับ
บ่หนีตายหนีจากโลกนี้โรคโควิดก็บ่ย้าน
ครับ โควิดก็ก็ย้านอยู่ครับก็ระมัดระวังครับป้องกันนะครับเด้อพี่น้องครับเป็นห่วงเป็นใยทุกคนแหละ ครับ ก็ อยู่บางกอกก็นี่ครับ ป้อม เขามากครับมีการตรวจอุณหภูมิตรวจหยังครับเป็น ตามที่ทางการเขา
เอาแบบเอาแบบจิ้มวะเอาแบบจิ้มหรือเอาแบบ
เออได้ เออนี่แหละ บางทีแล้วมันยังค่อยนี่
เอาแบบจิ้มมันจะได้ใช้ตอนไงนะแล้วแต่คนมักเด้อ
เออ แต่เหลือวางไหนผมกินได้เบิดแซ่บเบิดเลยผม ครับผม
ผักจิ้มเป็นถาดกะละมังเลยครับ
ยกมาทั้งส่วนเลยครับผม ครับผม ครับแต่เหลือมันพิธีพิธันครับ เคยจบลาบมากครับ เปิดร้านเปิดยังมากครับ สุดยอดเลยครับผม ก็ไม่ได้กินโดนครับอาทิตย์สองอาทิตย์ครับค่อยครับผมประมาณนี้ครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ขั้นตอนการปรุงเครื่องเอาเลือดทั้งหมดใส่ป่ะ
เออเริ่มเดือดจน
เลือดก็เพียไหม
เออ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 
โอ้ครับครับ
อืม
ป้านเหลือลืมใส่เลือดครับพี่น้องครับผม ครับนี่ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้
ครับมักเลือดน้อยครับผม ครับ เครื่องโลกอะร้อยกว่าบาทครับอยู่กรุงเทพก็แพงครับร้อยยี่สิบบาท ครับ เครื่องโล
อ่ะบัดนี้
ครับต่อไปเป็นการปรุงเครื่องนะครับผม ครับปรุงเครื่อง อ่าผู้ใดมากับมักไผมักมันครับรสจัดรสขมรสหยัง
แต่มัน มัน มันบ่ได้สกเลยเลยดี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 กว่าเฮา
นี่ดีกว่าเท่า
อืม
อันนี้ดี
เอ็มร้อยนะครับนี่เอ็มร้อยแล้วนี่
ดีต้มไว้อย่างดีครับ
ของแท้ของแท้
อืม ดีต้มไว้
บ่ต้องใส่บักนาวเด้อครับเด้อ
อืม
ใส่ดีไปเลย
ครับพาดเรือ เออหอมห่วยเลยบัดนี้
อืม ขมมาลำช่ำเลยนะครับ ชูรสเฮาบ่ต้องไปใส่หลายดอก แค่ ตะหลิวน้อยนึงเฮานี่
ใส่หลายแซ่บหลายครับลาทุกมาครับพี่น้อง
อืม ผู้ใดบ่แซ่บก็ใส่ผงชูรสเอาถ้าบ่แซ่บก็แสดงว่า
ไปหาหมอหานครับ
เออไปหาหมอละ
หมอกินกับข้าวแซ่บ
เป็นหยังก็ยังกินข้าวบ่แซ่บ
ครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วไปไหมครับผมพี่น้องหอมๆครับ ตับเฮาครับ กัน
เอามักแขนบ่ มักแขนแบบจิ้ม
ได้เบิด
อืมมักแขนแบบจิ้มก็ใส่ไปสองช้อน
เจ้าได้บ่เจ้าได้ข้อยก็ได้ เจ้าว่าแซ่บผมก็ว่าแซ่บ
อืม พริกป่นพริกป่นต่ำขาโคกเลยครับเนี่ย
ครับตามข้าวโคกเลย
โอ้
อันนี้ล่ะ
ไม่ค่อยละเอียดปานใดเดี๋ยวค่อยใส่ลูกโดดเอา
ใส่ลูกโดดเอา
แต่ว่ากิน เตะจมูกครับ
หอมอยู่ขั่วไหมไหมครับขั่วไหมไหม เอาสุดยอดเลยครับหอมครับ หอม ไม่ห่วยเลย โอ้ตะเหลือหอมอีหลีหอมเขาบอกพริกเข้าเขาหอมเขาขั่วไหมไหมไหม
หอมบักพริก หอมบักพริกไม่ขัวไม่ไหม้นี่แหล้ว
อืม หอม พี่น้องครับ
เอาซิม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 มันก่อนมานี่ มาเนี่ยซ้อนซ้อนมีอ้าว
ได้ ครับเดี๋ยวลองชิมมั้งนะครับเด้อพี่น้อง
ถ้ามัน
ครับ
ซิมมึงอยู่คำก่อน ขาด เกลือ
ชิม
แม่นวะ
เรื่องอะไร
ขาดเกลือวะ
เสร็จแล้วเข้มแล้วครับ นั่น
ถ้าเค็มแล้วมันเจียยากเลย
นี่เอาเองหน่อย อืม
โอ้เริ่มห้วยน้ำตาลครับเริ่มห้วยน้ำตาล อันนี้น้อยหนึ่งบ่
ครับผมหน่อยหน่อย โอเคครับผม ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จไปเลย นี่แหละ
ได้ยินเสียงเคาะได้ยินเสียงเคาะนี่ก็แซ่บแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายครับห่อจะฝากเอาผักลงไปนะครับพี่น้องมันมันมันจะมันจะซ้ำครับ ผักนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม
ผักนี่ห้วยนาครับผักห้วยนา
หัวหน้าแล้วครับผม ครับ
คือเขา
เดี๋ยวจะไปจัดจานเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ
อ้าวไปเลยคือลาบโคราช
ครับอันนี้คือหลังจากครับปรุงเครื่อง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมจากเป็นการห้อยผักครับ ครับผัก สุดตะเรือว่าสุดโคราชนะครับ ลอง
โคราชครับสุโคราช
ครับ
มักน้อยมักหลาย
ครับโอ้ยครับสุดยอดเลยครับ ครับผักห้อยหนาครับ ไม่ได้มาละลายกับลงไปอันนี้เขาก็ใส่เพราะหอมๆครับ
ใส่พอมันหอมผู้ใดมัก เคียงหลายก็
ก้อย
มันค่อยใส่อีกเทีนึง
ร้อยยี่สิบบาทก็แซ่บได้ครับเฮ็ด ไปซื้อกินก็ก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่าเราอยากเฮ็ดกินของเรามันก็แซ่บแซ่บคนละแบบครับ มันได้ไปกินอยู่ร้านไปหยังก็ได้ฟีลได้หยังครับแต่ว่านี้ก็ ออกไปไสบ่ได้ครับบ่อยากไป โควิดมันก็นี่ครับ แต่ช่วงนี้ก็พยายามกินสุกๆไว้ก็ดีครับ
กิน
แต่ว่านี่มันก็โดน
เอาอีกวะผักเอาอีกวะ
ๆครับแล้วแต่พานเหลือครับผมได้บ่
บ่มักบ่มักบ่
มากมาเพื่อน เสร็จ
ถ้ามักถ้ามักเป็นผักแก้มก็ใส่หลาย
เออ นะครับ สำหรับพานเหลือ ครับลูกโดดนะครับเนี่ย ผักไอ้พริกตัวนี้แพงครับในกรุงเทพ ถึงเม็ดละบาทพี่น้องเนี่ยอืมถึงเม็ดละบาทครับ <laughs> สิบบาทได้ประมาณเก้าเม็ดสิบเม็ด
อืม
ซิมมือนะครับพี่น้องเด้อ
แต่สูตรแต่ว่าสูตรโคราชบ่ได้ใส่ผักหลายปานนี้เด้อลองอันนี้ลองมึง
ลองมา สุดเลยไป
สูตรกรุงเทพครับ
ลองซิมมือครับพี่น้อง อืม
ขอจะคำนี่เด้อ ขอจะคำเนี่ย
อืมถ้าเหลือครับซิมพี่น้องมึง แซ่บครับแซ่บ
กินตับพุ่นแล้วจังสิ
อืม อืมวางไว้จาน ครับบ่ ดูวะ ขาดยัง
ขาดขมขาดขมอยู่ครับขาดคนขาดขมอยู่หน่อยนึง
อ่าใส่เลย
อืมขาดขมหน่อยเดียว
ครับ มาใส่เลยก็ได้ บี
อืม
บีมาใส่เลย ใส่ขมยังไงครับ ใส่ขมยังไง
บ่น้อยหรอกครับหลายเติบอยู่ คนมักขมเนาะ
ใส่ขม ครับ ผมเดาปิ่นฝ่าไว้เลย
บ่ต้องกินบักลิ้นฟ้าบ่ต้องกินผักกระเดา โอเคครับเสร็จแล้วบ้านนี้
ครับตักใส่จานเลยบัด บ่ต้องนี่กินนี่เลยบ่ใส่นี่บ่
ฮะ
ตักเอาตักใส่จานนี่บ่
ตักที่จานกินนี่แล้ว
โอเค โอ้ครับสุดยอดครับนี่
กินในบ้านอยู่ติดอยู่นี่
บ่นี่นั่งกินนี่เลยแล้ว
เออ นี่ละแล้วแล้วครับ
ครับแล้วครับ
บ้านนี้มา
ครับ อันนั้นจานเนอะใส่เลย
บ่ต้องทา นะครับเออจานไปจานมันนี่ซ้ำนี่ก็หกสิบบาทแล้วครับ
นะครับ แมนครับมันได้ไปกินที่ร้าน
หกสิบบาทแล้วอืมอ่าอันนี้หกสิบบาทจ่ายตังค์ด้วย
อ่า อ่า
อ่ะโอเคหกสิบบาทก่อน
ครับครับ
เจ็บอยู่เนาะมันยังแซ่บ
ครับพี่น้องเด้อมาครับจะพากินของกันครับข้าวเหนียวก่อนห่อนเลยครับผม ครับข้าวเหนียวก่อนห่อนเลย
อืม ก็ดีเลยว่ะ
ครับนี่ครับข้าวเหนียวห่อนเลยครับพี่น้องครับ
ใส่ผักกระเดาเข้าไป
เอานั่งกินเลยแต่เหลือ
อืมสุดยอดป่ะ
มาเลยครับพี่น้องกินก่อนแซ่บๆเหมือนกันครับ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้อยากตรงนี้แอลกอฮอล์ขาเคียน้ำเด้อครับเด้อ
เอาลงครับ ครับก้อย
มันก็ต้องขาเคียอยู่แล้วล่ะกินหมูเนี่ย
ครับผม ครับผมครับนี่มาเลยครับเห็นกล้องแล้ว ครับพี่น้องครับ โอ้เสือเลยเสือ อืม อืม อืม
ไปไว้นะ เมื่อต่อไปจะมีการลาบนกเขาแล้วครับเสียงนกเขาขันเป็นหน้าเลย อืม
ผักสะเดาครับ
เขาตาว่าบัดนี้
อืม อร่อยเลยครับ
สุดที่เขาเห็นแต่ตอนหมกง่ายโคโลคเลวนะ โอ้ตาบานตัวนี้ ไง คิดว่าพี่น้องอีสานบ้านเฮาเด้เนาะ คุยกันไปคำยังไงอะพักอ่ะ นี่แล้วเนาะ เขามาอยู่ในกรุงเทพก็ยังได้กินลาบงัวอยู่
อืม
กรุงเทพก็ทำบ้านนอกทำอีสานเอารถอยู่ชานชาลา
อืม
ว่าให้เป็นเบิ่งนะผักชีปลูกไว้ปลูกไว้เองนี่ต้นใหญ่ต้นยาวแท้ต้นงามแท้
อืม
พุ่นน่ะมันก็งามเลย
ปลูกเองครับพี่น้องปลูกเองเลย
อืม เอาเด้อครับเด้อนี่ลูกโดดบ้านนี่ คุณ ผมยางงามเด้อลูกโดดอ่ะ เมืองลูกโดดเด้อครับเด้อคุณ มันยางงามเลยสี สีสันเขาก็เนี่ยเลย
โอ้ครับใส่ไปน้อง แซ่บๆนะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนตัวครับบัดนี้กรุงเทพในกรุงเทพอ่ะ ผมดีวะ
อืม
แต่เราตัวนี้เขาเจ็บมาตั้งแต่ไอ้ บางหน้าตาตัวนั้น เพราะว่ามันบ่ขมอะ
อืม
ต้นอยู่บ้านเจ้าดอกออกดอกยัง
มันเป็นดอกเป็นนี่ผักสะเดา
เจ้า แต่ตอนนี้ไอ้ ป้อมของข่อยกำลังออก กำลังรุนไปเด้อ อืมดอกมันร่วนไปปะ อืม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  อืม
เอาเลย
นั่งเขาก่อน ตอนนั่งเขาก็ปิดกล้องไว้ก่อน
เอาเลย ครับกะ
มันต้อง
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเด้อครับนี่ครับเป็นบ้านครับ มีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามกันนะครับผม ตายบ้านๆในบางกอกครับ กินง่ายอยู่ง่าย ครับที่ยังกับบ่ถูกบ่อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ